ก็คิดว่า ผมได้ ความรู้มากมายจากการอบรมนี้ ผมก็จะนำไปใช้ต่อยอดในการที่ผมเรียนสาขาภูมิทัศน์อยู่ด้วยครับ
จริงๆอ่ะตั้งใจเลยแหละว่าอยากเรียนประมาณนี้แล้วก็ รู้สึกว่ามีการบ้านเยอะดีครับกลับไปทบทวนได้เยอะมากๆเลยอ่ะฮะ
ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมเยอะมากเลยครับแล้วก็อย่าง ดีที่สุดก็คือได้ช่วยให้ให้ตัวเองแบบสบายใจ ระบายสีก็ช่วยลดความเครียดได้ดีประมาณนึงเลยครับคือกล้ามากขึ้นนะครับก็ไม่ได้กลัวว่ามันจะไม่สวยหรือเละครับก็ระบายไปเลยไม่ได้ คิดมากอะไรขนาดนั้นครับ
ได้ได้เติมเต็มในสิ่งที่ขาดไปครับเรื่องสโตรกเรื่องอะไรต่างๆคราวนี้รู้สึกว่าได้ได้พื้นความรู้ที่เราเคยไปเห็นภาพแล้วเราสังเกตว่าเอ๊ะมันมีร่องรอย แห่งการสโตรกวันนี้ได้ไขไขตรงนั้นแล้วครับขอบคุณมากครับ
ก็ที่มาลงครั้งนี้ก็ถือว่าได้ประโยชน์มากครับโดยเฉพาะในเรื่องของการนำไปปฏิบัติงานในที่ทำงาน ครับเป็นการทบทวนรายละเอียดเนื้อหาเก่าๆที่เคยเรียนมา สมัยเรียนปริญญาตรีครับซึ่งก็นานแล้ว
การอบรมในครั้งนี้เป็นการต่อยอดของอลิสนะคะที่อลิสได้มาอบรมในคอร์สคอร์สยาวกับท่านอาจารย์พรชัยอะค่ะคอร์สออนไลน์อะค่ะอันนั้นเนี่ยได้ประโยชน์ครอบคลุมอย่างอย่างมากที่เอามาใช้ กับอาชีพการงานที่ทำอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ที่มาเรียนเสริมก็คืออยากรู้เรื่องการลงสีทำไงให้มันสวยขึ้นและทำให้เราสามารถเอาไปคุยกับลูกค้าหรือว่าเอางานเนี้ยไปดึงดูด ให้ลูกค้าสนใจงานเรามากขึ้นเอามาใช้พัฒนากับงานของตนเองอะค่ะอาจารย์
ได้เอาไปใช้แน่นอนค่ะ